การเลือกลำโพง เราจะเลือกลำโพงอะไรก็ได้ติดตั้งในรถคุณอย่างนั้นหรือหยุดก่อน คุณต้องฟังคลิปนี้ให้จบภายใน สาม นาที ระบบเครื่องเสียงรถยนต์ที่เรานิยมใช้กันมีอยู่ทั้งหมด ห้า ระบบหลักๆด้วยกัน ในระบบที่ หนึ่ง คือระบบ High Power ระบบที่ สอง คือระบบ Single Amp ระบบที่ สาม คือ Bi Amp ระบบที่ สี่ คือ Tri Amp และระบบที่ ห้า คือ Quad Amp ในระบบที่ หนึ่ง ในส่วนของ High Power เราควรที่จะเลือกลำโพงที่มีลักษณะที่มีความไวมากกว่า เก้าสิบ ดี บี ขึ้นไป และก็มีในเรื่องของการกินกำลังวัตต์ที่ต่ำ ในส่วนตัวของลำโพงที่ผมแนะนำจะเป็นลำโพง Braam Express รุ่น หนึ่งหกห้า อี เอส ตัวนี้จะมีการตอบสนองอยู่ที่ สอง โอห์ม และกินกำลังวัตต์ต่ำ มีการตอบสนองความไวที่ดี ระบบที่ สอง คือระบบ Single Amp เราจะเลือกลำโพงที่สามารถที่จะรองรับกำลังวัตต์ได้สูงขึ้นนะครับ ในส่วนของระบบนี้ผมแนะนำในส่วนของลำโพง Braam Relax ตัวนี้จะมีประกอบมาด้วยในส่วนของ Passive ที่แบ่งแยกการทำงานของลำโพงทั้งสองส่วนทั้ง Tweeter และ Woofer ระบบที่ สาม คือ Bi-Amp จะเป็นการแบ่งความถี่ในการทำงานของช่วงความถี่ของ สอง ความถี่ นั่นก็คือมีการใช้ในส่วนของ Amplify มาเป็นส่วนร่วม โดยแบ่งความถี่ที่ หนึ่ง คือในส่วนของลำโพงกลางแหลม และลำโพงส่วนที่ สอง คือลำโพงของ Subwoofer ในระบบนี้ผมแนะนำในส่วนของการใช้ลำโพง Braam Live หนึ่งหกห้า แอล เอส คิว ส่วนของระบบที่ สี่ คือระบบ Tri-Amp เราจะสามารถที่จะเลือกลำโพงที่มีการตอบสนองความถี่ที่มีคุณภาพที่สูงขึ้นได้ และก็สามารถที่กินกำลังวัตต์มากขึ้นได้ โดยในระบบนี้เราจะแบ่งความถี่ออกไปเป็น สาม ความถี่ นั่นก็คือ High Mid Low และ Sub ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราจะสามารถที่จะเลือกคุณลำโพงที่มีคุณภาพในลำโพงที่ผมแนะนำจะเลือกเป็น Braam Signature และระบบที่ ห้า คือ Quad Amp โดยระบบนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ความถี่ เราจะมีลำโพงในส่วนของ Mid Range เข้ามาเสริมเพิ่มเติม เขาเรียกว่าระบบลำโพง three way นะครับ แต่มีลำโพงในส่วนของ Subwoofer จะเป็นทั้งหมด four way ในส่วนของระบบนี้เราจะแบ่งแยกการทำงานของลำโพงได้เป็นทั้งหมด สี่ ความถี่ โดยมี High Mid Low Sub เพื่อให้การทำงานของลำโพงได้เต็มประสิทธิภาพในทุกย่านความถี่ ก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของการอธิบายนะครับในส่วนของลำโพงให้เหมาะสมในส่วนของ system ในรถคุณนะครับในแต่ละแบรนด์นะครับก็จะมีการออกซีรีส์ในแต่ละซีรีส์ออกมาหลากหลายมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเลือกซีรีส์ไหนลำโพงรุ่นไหนให้เหมาะสมในส่วนของ system ในรถคุณนั้น อันนี้นะครับเรายินดีให้คำปรึกษานะครับขอบคุณนะครับที่มีการติดตามในส่วนของคลิปนี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ